มาต่อกันนะคะเป็นข้อสอบสัญชาติเกาหลีนะคะ ใครที่ถือวีซ่า F6 พำนับอยู่ที่เกาหลี 2 ปีขึ้นไปนะคะ สามารถยื่นขอสอบได้ค่ะ ในการสอบตรงนะคะ 1. ร้องเพลงชาติ 1 ท่อน 2. ถามตอบเกี่ยวกับเกาหลีทั้ง 5 หมวดค่ะ มันมีในหนังสือนะคะ ก่อนที่เราวันที่เราไปยื่นเอกสารนะคะ เราก็จะได้หนังสือมาอ่านนะคะ เขาก็จะถามในหนังสือนั้นค่ะ ในหนังสือมันก็จะมีทั้ง 5 หมวดเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดนะคะ ถามตอบ แล้วก็ 3 นะคะ อ่านบทความค่ะ อ่านบทความมันก็จะมีอยู่ในหนังสือเหมือนกันค่ะ มี 8 บทนะคะ แล้วแต่เราจะได้บทไหนนะ เขาให้เราแค่อ่านแค่ 1 บทค่ะ การสอบตรงนะสำหรับตัวหมิวหมิวแค่อ่านออกเขียนได้นะคะหมิวรู้สึกว่ามันง่ายจริงๆนะ ก็คือแบบ เราอ่านหนังสือเราแค่จำนะคะ ส่วนตัวหมิวหมิวใช้ความจำอย่างเดียวนะหมิวก็ไม่ได้เก่งภาษาเกาหลีมากมายนะคะ แค่อ่านออกเขียนได้นะคะ การสอบตรงนะคะสำหรับตัวหมิวหมิวว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะ แค่จำแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรเรา เราก็ต้องจำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสอบวันที่ 19 เดือน 8 ปี 2025 นะคะ เขต 서울 นะคะว่าเพื่อนๆเราไปสอบมาเจอคำถามอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มาฝึกกันค่ะคำถามก็ได้อดอ่านบทความครนชิกนะคะ แล้วก็เจอกรรมการถามในบทความนะคะ อ่านบทความนะคะ มันก็เป็นกระดาษ A4 นะคะ เคลือบแล้วเขาก็จะถามบทในบทความค่ะว่าในเนื้อหามีประมาณอะไรเนี่ย เราก็ตอบคำถามประมาณ 1-2 ข้อนะคะ แล้วก็ถามตอบเกี่ยวกับเกาหลีทั้ง 5 บทนะคะ หรือใครฝากช่องแดงด้วยนะคะหมิวจะทำลงช่องแดงให้ค่ะนี่นะคะ แนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะหมิวก็จะทำให้ทุกเขตเลยนะคะ ไปเลือกดูที่ playlist นะคะ เลือกดูที่ playlist นะคะ แล้วก็ไปเลือกดูค่ะว่าเขตเราสอบเขตไหนนะคะหมิวทำลงช่องแดงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปดูได้เลยค่ะ โอเคค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ เขต 서울 วันที่ 19 เดือน 8 ไปฟังกันเลยค่ะ
Q1. 많은 자녀를 상징하는 것은 무엇입니까? A: 밤 statue. Q2. 전통 결혼식은 어떻게 진행됩니까? A: 베리, 합근례, 패배. 1, 14. 2. 튤립 후삼국을 통일하고 고려를 세워 민족 통일을 다시 이루었으며 고려를 건국한 왕은 누구입니까? 안건. 2. 튤립 선거의 4대 원칙이 무엇인지 말해보세요. 4. 보통 평등 직접 비밀선거. 3. 튤립 만주에서